ลืมแล้วไหมวะ สวัสดีครับ ผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้นะผมพาทุกคนมาดูรอบดักปลานะครับกาช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมอีกหนึ่งรอบนะครับรอบที่สองแล้วนะ แล้ววันก่อนท่วมไปแล้วแล้วก็เองวันนี้ฝนตกท่วมแล้วลาวครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบดักปลากันเลยนะ ปิดหน้าจอได้ไหมปิดเลย ปิดได้ ไปครับดูกันเลยลูกนี้ ปิดได้ ไปครับดูกันเลยลูกนี้ ลูก นี้ ปลาดีหนึ่งตัว ปลาน่าจะไม่เยอะเหมือนรอบแรกแล้วนะ ปลามันขึ้นหมดแล้วนะครับ ลูกนี่อยู่ในหน้านะครับ อุ้ยลึก น้ำลึกน้ำลึก ติดช่องตัวปลาเดกับ ปลาตะเพียนตัวเล็ก ใส่ได้แต่ตัวเล็กๆยังอ่ะรอบนี้ ปลาเดนี่ตายเลย ลูกปลาตะเพียนนี่ร้อยนะครับ นี่ติดร้อยดิ ติดร้อยดิ ไม่ใช่ยิ่งกู อืมรุดเลยเนี่ย โอ้ รอบเอก มาเนี่ยใส่ ปลาก้าวแล้วออกได้ รอบเอกนะครับ นี่ ตรงนี้ รอบไม่เอกอยู่นะครับนี่ ซ่อมก่อนนะ นี่ซ่อมมาเจียกซ่อมปุ๋ยนี่แหละ ไม่ได้ป่าเจียกซ่อมมา นี่ซ่อมเอาแบบง่าย ไปแต่ลูกเกินแล้ววะ ไม่รู้ว่าได้มั้งไหมนะ ดูช่องลูกเล็กก็มีปลาติดนะครับแต่ว่าผมไม่เอานะ จะมาเอาปลาจอนเน้นปลาจอน ดูต่อลูกนี้ เงียบกริบ ไม่ได้ ลูกเนี่ย อือหือ ปูกินปลาหม้อหมดเลยอ่ะ เตะปูออกก่อนนะ ปูกินปลาหมดเลยอ่ะ ขวดน้ำก็ใช้ไปกันนะ ถ้าคนตกปลาน้ำเปิม ใส่ไม่จมน้ำ พอดูตับมาตอบคอมเมนต์ดิ มีใครคอมเมนต์มั่ง ไม่เห็นคอมเมนต์นะ เนี่ย ไปเดินแบบปลา ก็คนดูยิบคนนะครับตอนนี้สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยว ตอนนี้อยู่ไม่ ไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์นะครับ อะไรกับกลอง นู่นนะอันนี้เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับ กลองกันวันนี้ผม ตากลอง มานอกตารถที่ใต้คลิปให้ผมนะ เป็นปีผมเองนะครับ แต่ในมีร้านบะ ควรใจลิกครับผม บ้านควรใจลิก ปากหนังบ้านผมก็ท่วมแล้ว ท่วมตัวนะครับปากใต้ ไป ดูได้แบบร่างนะครับ อย่างเอกง่าปลามั้ง ไม่มี <laughs> อย่างเอก มาดูใจลูกนี้นะครับ โอ้ ได้ได้ได้ นี่ ปลาบูเติบนะครับ ปลาบูเติบมา แล้วก็มีปลา หม้อจางเย็บด้วยนะครับ เต่าจ้องตัวปลาลาดจ้องตัว นี่ อือหือ ลูกนี้มันเลย ปลาบูเติบด้วย อำเภอเลย อำเภอวัดไรครับผม ตอนนี้ฝนยังไม่ตกตี เดี๋ยวปลาได้รอบก่อนนะครับ ตื้อตัวจับไปด้วยนะเพราะว่าจานก็ไม่ ไปด้วยเด็กเดียว เอาเตาออกก่อน นี่ เตาน้อย <laughs> เตาช่องตัวใช่ปะ ตัวเดียว ปลาบูตอง นี่ อื้อหือ <laughs> ปลาบูเติบนัดนะครับผมหย่อนแจ้งมาวะ ตรงไหม ปลาจะหย่อนนิดนะนี่ ปลา นี่ เติบนัดนะครับต้มยำร้อยแน่ตัวนี้ <laughs> เอาใส่ถุงก่อนนะ ปลาผม หนัก ปลา อันนี้ตัวนี้อย่างเย็บนะครับ นี่ เติบเปื่อยครับผมตัวตัว ปลาลาดกับปลาหม้ออีกสองตัวนะครับ นี่ ใส่เล็ก ตัวกลาง เดี๋ยว จอก่อน อาจจะออกสิ เดี๋ยวคอมเมนต์ก่อนอ่านนะครับเดี๋ยวเอาใจไปตั้งก่อน ตั้งปลานะผมก็เลยตั้งไว้ปลาเก้าเยอะ ไป ดูนี่ โอเคครับไป ดูกันต่อนะใส่ลูกอื่น ม่านอยู่แล้วครับผม <laughs> ม่านเตะเลย โอ้ลูกนี้ไม่ได้ พอมีได้มั้งนะ จะให้ได้ตุกลูกอะ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าน้ำท่วมรอบนี้รอบที่สองเนี่ย ปลาหม้อจางเหยียบแกงซ่อมร้อย มันกับผมร้อย เนื้อกับหมากตัวใหญ่ๆแบบนี้ เรามาดูใจลูกนี้นะครับลูกที่ได้ตามตัวแต่ก้นก้นนู้ ไม่แล้วครับผม <laughs> ไม่ก้าวเลยอ่ะ แต่ก้นก่อนได้ตามตัว หลังจากได้ตามตัวนั่นก็ ไม่ก้าวแล้วครับผม ก็เดี๋ยวไปดูใจปั๊บกันตีกลางสวนปาล์มตรงนู้นนะครับ ไปเดินไว้เลยถูกไหลเลย งานไว้ไว้ละยิดนะบอกว่าใจอยู่ไกล ไป กำลังเดินไปดู ไกลนะ ว่าต้องเลือกที่ดักนะครับถ้าไม่เลือกจะไม่ได้ปลานะ ดักมั่วก็ไม่ค่อยได้นะครับ ไรอีกจัง โอเคครับผมกลับมาตึงใส่แล้วนะ ก็ใส่ภาพลูกนี้นะครับที่ผมมาดูแหละทำปลาเกือบลุด แล้วก็ลุดไปแล้วด้วย ได้ตัว แมว ไม่มีเพื่อนงานครับผม อืม เลือกตั้งใส่ยังไงเหรอ ก็ตั้งที่ว่าเป็นหญ้าหลอกๆนะครับแต่ยังหญ้าหลอกๆก็ ตั้ง นี่ ก็ตั้งหญ้าที่มีหญ้าหลอกๆนะครับแล้วก็จะมีจองเหมือนกับต่างนู้นนะครับ ต่างๆไปแบบนั้นแหละจะมีต่างปลาข้ามนะหรือว่าตั้งไปเพื่อนกองผมมาได้นะครับบนส่วนปาล์มนะ ก็ตั้งตีลึกนะครับตั้งตีลึกๆปลาจะมาอยู่ตีลึกนะครับตอนกลางวัน ตอนกลางคืนมันจะไปตื่น น้ำท่วมรอบช่องนี้ไม่ค่อยได้ ไม่กวดม่านเดาได้นะครับ มาดูใส่ ปลาหมออย่างเยียบตัว อุ้ยแตงเลย อยากอยากจังดิ ตัวตามามครับผมปลาหม้อจางเยียบ ก็ไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับใส่แกะ หลายคนตามมันมาครับว่าผมใส่เหยื่อเลยทำไมถึงปลาก้าวดีจัง ไม่ได้ใส่เหยื่อ ใส่แกะ เพื่อที่ น้ำจมนะครับ แล้วใจก็ ไม่จม ไม่รู้กูเล่นอะไร โอเคไปดูกัน มาดูใส่ลูกนี้ ลูกซี่น้ำมัน โอ้ได้ ดู ปลาตะเพียนตัวเติบนะครับ ได้ลาครับผม ปลาตะเพียนตัวเติบนะ ไม่อ่านคอมเมนต์เลยแบบนะ อ่านมั่งไม่อ่านมั่งนะครับเพราะว่า ต้องอ่านในดูรับนี่นะต้องเปิดมั่งเดี๋ยวก็มาจับปลาแล้ว นี่ต้องจับปลาก่อนนะครับเดี๋ยว ไปเล่นหนัก <laughs> อันนี้ได้ปลาตะเพียนตัวเติบนะครับ โอ้ ขาวจั่วเลย นี่ ฮะ ใครแน่นอน อืม ดินแรง นู่นนู่นนู่น ถ้าติด ผมต้องได้แน่นอนเพราะว่าผมตั้งเอาเนี้ย เพราะว่าผมเอาหญ้าตั้งบนไส้นะครับถึงเดี๋ยวหญ้ามันลื่นลงมาจากไส้หมดเลย ไส้มีการบิดเบี้ยวด้วย เออมาลักยกไปแล้วมั้งก็ อ้าว แต่ว่า ลักษณะมันอยู่มันว่าได้ปลานะครับ ไม่ได้แต่ว่า ผู้หมอหญ้าปิดไว้เป็น หญ้ามันลื่นออกไหม ได้ปลา ปลาตะเพียนยังก้าว มันกับผมก้าวตุกปลาเลย แต่ว่าปลาดุก ไม่ก้าว ไม่ไม่ได้ตีนะครับปลาดุก <laughs> ปลาอื่นก้าวตุกปลาเลยปลาดุกไม่ก้าวตัวเดียว น่าจะไม่มีปลาดุกนะบ้านผม ไม่แหลกกล้องตรงนี้ได้ไหม ก็ย่างแรงนะเดินไกลสักนิดนะครับ ไม่ ลูกนี่ไม่เคยได้เลยตั้งแต่ดักมา น่าว่าดักปิดเตผมว่ะ เดี๋ยวคอยยายนะครับลูกนี้ ไม่อ่อนข้าวเลยตั้งแต่ดักตรงนี้ ซ่าคนอยากดอกเสียแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ได้มาคว้าวนะ ไม่รู้ใครรักยอกมั่งนะครับ แต่ลูกนี้ผิดปกติ เฮ้ย ถึงได้ปลาด้วย เฮ้ครับผม มาร์ก เอ๊ะ อือหือ น่าว่าปลาตุงไปเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาต่อ ที่ลูกเลย
ร่วมเลย
รวมเลย รวมเลยก็ได้ เอารอบปุ๋ยเนี่ยรอบ ใส่แอกนะครับผมทุกคน ไม่รู้นูกัดว่าเป็นปลือนะ น่าว่าจะเป็นนูกัดนี่ พอมันแอกหลายจุดจังเลย พวกพวกกันป้านอนแหละ นี่นายกลานี่เอาไม่อยู่ เจียกนี่ ไม่ปลือเอาจัวกล้าวไปก่อน ไม่ได้ป้าตีซ่อมมา โดนนูกัดแล้วครับผม นูกัดใจเอกแล้ว <laughs> จอจอไปก่อนนะครับ จัวกล้าว เดี๋ยววันหลังประมาณรอมไหม อะไร บนบนจอยดู นี่การดัก ไอไอ อยู่บน ตาเก้า ตาเก้านี่มัน อ๋อมันมีวิธีการดักกันเหรอใช่ ไม่เจ๋มา เก้ามันเก้า หน่อย ไปเล่นลูกยืดแล้ว มันมันกับบ่าวนัดกับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีน้องสวัสดีครับผม ฝากทุกคนมาดูใจหัวเช้า ไลฟ์สดไอดูเลยนะครับว่าได้ปลาเท่าใดวันนี้ ไม่ได้ ไม่รู้ โอ้ลึก ตายครับผมตาย ท่วมรอบช่องนี้ไม่ ไม่ค่อยจะได้ปลาเลย อ่ะ ปิดโอ้ หยอด กลองอยู่ไหม เป็นตากลองมาหลายปีแล้วแต่ว่าไม่ค่อยลงมุมกลองเลย โอเคนะครับก็ได้ดูใช้ หมดแล้วนะสิบว่าลูกนะครับ ปลาที่ได้วันนี้นะครับก็มีอยู่ สองสามลูกนะตีข้าวปลานะครับ โอ้ตีข้าวปลา <laughs> ตีปลาข้าวนะครับนี่ พวกนั้น มาดูดูเว้นไม้นะครับ นี่คนอ่านที่ดูใจวันนี้นะ เยอะนะครับ เพราะว่าปลามันไม่ค่อยก้าวเลยช่วงนี้ ภูมิใจนำเสนอตัวนี้ยัง ปลาบูทองไก่ก้าวมาตันมั่งเด็กเดียว ตีได้ตอนได้ปลาบู เติบนะครับตัวนี้ เกือบครึ่งกิโลได้นะ ก็ปลาได้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดตัว <laughs> นับไปไว้ ก็น้ำท่วมรอบช่องนี้มันไม่ก่อยก้าวเลย เหมือนกับว่าปลามันขึ้นรอบแรกไปหมดแล้วนะ รอบร่องก็เลยมันไม่มาก้าวนะครับ ก็ได้ปลาปอไปกินอยู่สามสี่ตัว ปลาบูคิดเมนูไปแล้วต้มยำ <laughs> ปลาจอน ห้าไม้เลยนะ ไม่กับผมปลาจอนวันนี้ไม่ได้ตัวเดียว ได้ปลาบูก็แหละเหมือนปลาจอนนะคิดว่าเป็นปลาจอนแล้วกันนะ <laughs> โอเคนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่ก็มาติดตามรับชมนะ ก็คอยเจอแม่นะครับผมคลิปหน้า วันนี้ป้าทุกคนมาดูใจแบบไลฟ์สดนะครับ ก็ได้ปลาเต่าที่ทุกคนเอ็นนั่นแหละได้ไม่กี่ตัว ก็เจอกันไม่แล้วนะครับผมคลิปหน้า เดี๋ยวหาปุ่มปิด เลย